ครับ เช้าวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะครับ มื้อนี้พาเจ้าปาป้าออกไปยามท่งนะครับ หลังจากห่างหายเวทีมาโดน เพราะว่าช่วงบางหัน ในช่วงหน้าฝน ช่วงพายุเข้ามานะครับ ก็เลยพักเขาจักคราว พอดีเขาก็ถ่ายขนนำนะครับ คึกซะเหลือเกินอยู่บ้าน <laughs> มื้อนี้สิลมบ่แฮงปานใดนะครับ ก็เลยลองเอาออก ลองเบิ่งนะครับ ออกไปนาเมื่อวานนี้เห็นตอนแลงเห็นนกเขาขันหลายๆ นะครับ ลองไปลองเบิ่งกันนานะครับ ช่วงเช้ามื้อนี้บ่เทื่อมันหมาน เพราะว่าช่วงนี้นกป่ากำลังหวงป่าข้าวนะครับ ข้าวดอ ข้าวใหญ่ก็กำลังขึ้นงามนะครับ กำลังหวงป่าข้าว มื้อนี้ลงคืนสองหลัก สองชุดครับ มาลุ้นนำกันลองเบิ่ง หมานบ่หมานมื้อนี้ รอลุ้นดูนะครับ บ่หมานมื้อนี้ ลงป่าไปเสียซะเบิด สรุปว่าบ่หมานครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย บ่เป็นข่าวเป็นตา โอกาสหน้าว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ